มีคนละอย่างกันนะ คนละแบบกันกับที่ราชภัฏเข้าใจกับที่พี่เข้าใจกับที่อะไรเนาะวันนั้นที่เราเคยคุยกันอย่างบ้านหนองแก้วพอเรายกตัวอย่างถามว่าอยู่ในระบบไหมอยู่หมดอ้าวปรากฏว่าเขาซื้อโปรแกรมมาใหม่เขามาพัฒนาของเขาเองอะโรงเรียนอื่นไม่ได้ซื้ออะแล้วจะมีได้ไงอะถูกไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือข้อมูลที่คุณมี เป็นสพฐเขากำหนดให้คุณเก็บคุณไม่คุณไม่ได้เก็บแค่นั้นอย่างเดียวหรอกคุณเอาดึงออกมาแล้วคุณก็อัปเดตอัปเดตของคุณอยู่เรื่อยสมมุติอย่างนี้เนาะ
บ่ หมายหมายหมายถึงว่าเรานี่ เราก็พอเราจ่ายให้
อันนี้ เพราะอะไรเพราะว่าท่านฝากไว้โครงการเด็กปฐมวัยใช่ไหม
<laughs> ค่ากินก็บ่แพงดอกเพิ่นจ่ายให้
ของปฐมวัยใช่ไหมวันนั้นที่เรามาจำได้ป่ะผอครูทั้งหลายผอทั้งหลายจำได้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็มาเครื่องมือที่การใช้ฝั่งสกูลถูกต้องไหมแล้วก็มาเรื่องของไอ้เรื่อง
เพิ่นก็ ให้มื้อละ มื้อละสามร้อย ก็หลายอยู่เพิ่น
ระบบของข้อมูลที่ปีนี้
เพิ่นเฮ็ดงาน
ปีเดียวไม่จบแต่จะทำยังไงวันนี้ข้อมูลเยี่ยมบ้านเอาเข้าระบบหรือยัง
เพิ่นรับเหมาอะนะ มีลูกน้องหลายคน
แล้วอธิบายได้ไหมเยี่ยมบ้านเนี่ย
เพิ่นมีเงินไหลเงินหมุนไหล
มันอะไรบ้างมันอะไรบ้างหรือแค่ไปเยี่ยมให้เห็นหน้าถ้ายังไม่ได้ทำท่านไม่ได้ว่าอะไร
เพิ่นก็เลย เพิ่นก็ เพิ่นก็หลายอยู่เพิ่นใช้หลาย
ก็มาคิดอ่านกันในนี้แหละว่าเราจะทำ
เดือนหนึ่งเพิ่นได้
แล้วจะกำหนด
แล้วแต่งาน
ตัวแปรและ item และว่าเราจะ
เอ่อแสนก็มีเดือนละแสน
เก็บอันนี้อันนี้อันนี้เป็นต้น เวลาคุยกันจะได้
แสนเดือน บางเดือนก็สาม
มาจากความคิดของพวกเราก่อน
บางเดือน
แล้วพอเรามาแลกเปลี่ยนกันเราจะเห็นว่าอ๋อมันไม่เกินวิสัยที่
เดือนละแสน ส่วนมากสิประมาณ
ประถมจะทำได้อย่างนี้เป็นต้น
ประมาณแสน
นะขยายโอกาสไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ต้องก็ต้องทำเช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
หลายอยู่ บางเทื่อ สองใช้งานเดือนหนึ่งสองใช้งาน
อันนี้พอได้นะเองได้ไหมถ้าพี่อธิบายแบบเนี้ย
แบ่งลูกน้องไป เลยบ่ได้ยืม
นี่พี่รวบให้นะเพราะว่าอย่างผลสัมฤทธิ์เนี่ยอ่ะตรงผลการดำเนินงานขึ้นอยู่ว่าคุณจะขึ้น
โอ้เลา เลาเมื่อยแล้ว
คุณจะขึ้นผลสัมฤทธิ์ก่อนก็ได้เพราะว่าผลสัมฤทธิ์มันรวมทุกอย่างป่ะ
เอา
อ่ะถ้าใช่คุณก็ขึ้นมาดิ
สิได้
ผลสัมฤทธิ์ปีเอ่อปีที่แล้วถ้าในเชิงของผลการพัฒนาเนี่ย
ก็เขาโทรมาเอาเลาอยู่
ถ้ายังไม่ดูตัวเด็กผลการพัฒนาของการขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านหลังที่สองเนี่ย
แต่เลาก็บ่อยากไป เมื่อย เฒ่า
เราจะจะพูดแบบไหนไม่รู้
ขี้คร้านไป
แล้วคุณเอาผลสัมฤทธิ์ขึ้นมาคุณก็อธิบายแต่การอธิบายหรือวิเคราะห์เนี่ยพี่คิดว่าเมื่อครู่เนี่ยที่อาจารย์โจ้แนะนำเป็นเรื่องที่ดี
ต้องใช้ต้องเลี้ยงเพิ่นแล้ว
คุณจะมี สไลด์อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต แต่สไลด์หนึ่งถ้าคุณวิเคราะห์สามารถวิเคราะห์เชิงยกตัวอย่างมันไม่ต้องวิเคราะห์ทุกชั้นก็ได้แต่ยกตัวอย่างว่าไอ้ เอ็น ที วิไอ้ เอ็น ที วิวิชาเนี้ย อุ้ยมันสูงปรี๊ดเลยในขณะที่ เอ ที เอ่อ อาร์ทีตอนที่ไปประเมินเด็กกลุ่มเนี้ยที่สอบเอ็น
เจ้ายืมบ่ซั้น ใช้หนี้อยู่แม่นบ่
ที ปีเนี้ยย้อนไปกี่ปีตารางคุณก็มีอยู่แล้ว ไอ้การอ่านการเขียนทักษะนี่โอ้โหพุ่งปรี๊ดเหมือนกัน ถ้าเอาผลสัมฤทธิ์ที่คุณประเมินรายวิชาของชั้นปีป สามมาประกบเอาโหมันไปทิศเดียวกันเลยแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันทำให้เรามีประเด็นว่าเอออันนี้เราต้องกลับมาทบทวนนึกออกไหมไม่ใช่ก็บอกได้ว่าเอ้ยมันไม่ไปค่ะ มันแย้งแสดงว่าเวลาเราจัดการเรียนการสอนเราประเมินเราอาจจะประเมินที่ค่อนข้างจะง่ายอ่ะพูดตรงๆยังไม่ถึงขั้นเขาเรียกว่าคิดวิเคราะห์ไปไปเยอะ ปีนี้เราอาจจะต้องมาปรับปรับอะไรบางอย่างในวิชานั้นๆอย่างนี้เป็นต้น นึกออกไหมคุณครูถามได้นะ คุณครูถามได้นะคะครูต้องช่วยผอนะคืนนี้ เพราะไม่งั้นผอ.ก็ทำไม่ได้หรอกข้อมูลอยู่คุณคุณรู้เยอะอ่ะใช่ไหมนะแล้วขบคิดกันนะคะอย่างเนี้ยมันก็จะเห็นละผลสัมฤทธิ์ถูกไหม ถ้า present แบบนี้มันจะเห็นได้เยอะส่วน Farm School ของอย่างตัวอย่างของเอมเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันแตก เพราะเอา Farm School เรื่องนี้พูดเรื่องผัก ไปอยู่ในทักษะชีวิตทักษะอาชีพถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดหรอกแต่ในขณะที่คุณธรรมก็ใช่แต่คุณประเมินภาพไม่ได้ถูกไหม ภาพของความสำเร็จของเรื่องนี้มันไปถึงไหนไม่รู้ ถ้าแผนเนี่ยอย่างถ้าพี่อู๊ดเนี่ยเขาสภาพัฒน์เนี่ยเขาจะบอกว่ามาบอกแค่ว่าอะไรมันไม่ได้ เนาะมันก็ต้องบอกว่าเอ้ยอย่างไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์เนี่ยเออมันไม่ใช่แค่เอาพุทผลผลิตจัดอันนี้ห้าฐานก็มีแล้วห้าฐานจบไม่ใช่ มันไปถึงผล outcome outcome ก็ยังไม่พอบางอันเขาไป impact ด้วยซ้ำว่ามันเกิดผลอะไรไปถึงผลกระทบไปถึงนู่นเลย บางอันอาจจะชี้ได้นะอันนี้สุดแล้วแต่หลักพวกนี้พวกคุณเรียนมาหมดแล้ว เนาะ เพราะฉะนั้น อ่ะตรงเนี้ย ส่วนเครื่องมืออื่นๆเนี่ย ในการเสริมอย่างเรื่องของคุณธรรมเนี่ยคุณก็โรงเรียนมีอยู่แล้วเครื่องมือที่โรงเรียนใช้ถูกต้องไหมโรงเรียนก็แดกๆออกมาแค่นั้นเองหรือคุณจะมีแค่สิ่งที่มาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องมือไม่ใช่เครื่องมือหลักท่านกำลังบอกว่าเครื่องมือหลักที่เราไปขับเคลื่อนเนี่ยมันมีอยู่ สี่ซ้าห้าเครื่องมือถูกต้องไหมแต่เครื่องมือเสริมที่โรงเรียน เราอาจจะไม่ใช้คำว่าเสริมก็ได้โรงเรียนบอกอันนี้ฉันทำประจำเครื่องมือตามระบบของโรงเรียนที่มักจะทำวันสำคัญทางศาสนาต่างๆอะไรต่างๆอันนี้เป็นข้อมูล ถามว่าเครื่องมือพวกนี้ที่คุณทำกิจกรรมพวกนี้มันเป็นรูทีนไหมอะทุกปีคุณก็ทำอย่างเงี้ยถูกต้องป่ะอ่ะแต่บางอย่างมันไม่ใช่อย่างค่ายเนี่ยคุณเพิ่งมาทำไม่กี่ปีนี้เอง ค่ายมันสัมพันธ์กันยังไงอย่างนี้เป็นต้นเนาะกิจกรรมอื่นๆยังทำไหมที่ท่านเคยถามว่าเออพืชมงคลเอ่ยอะไรเอ่ยถ้ายังทำคุณก็ใส่มาจะอยู่ในส่วนไหนอันนี้รวมไปถึงข้างหลังด้วยนะแต่ผลการงานที่ผ่านมาเนี่ยคุณยกตัวอย่างสั้นๆการนำเสนอของท่านผอ.ท่านต้องไปซักซ้อมแบ่งผู้เวลาให้ดีที่พี่พูดว่าน้ำหนักเนี่ยคือการให้ความสำคัญถ้าเรื่องนี้คือเรื่องแผนและท่านต้องการประโยชน์จากคอมเมนต์ที่ประชุมประโยชน์จากคำแนะนำจากท่านหรือหลายฝ่ายแปลว่าในรายละเอียดของการนำเสนอเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้องอยู่ที่แผน สี่สิบเนี่ยอยู่ส่วนต้น แต่วันนี้คุณเอาหกสิบเนี่ยมาไว้ผลการดำเนินงานตรงแผนเนี่ยคุณน้อยมากไม่เห็นอะไรเลยนะคะอันนี้นะอ่ะทีนี้มาถึงแผนโดยเฉพาะของเอ โรงเรียนอื่นคิดตามนะถ้าแผนเมื่อกี้พี่อู๊ดบอกเออเป้าหมายไม่เห็นคำที่เราพูดกันเสมอตอนนั้นว่า คุณกำหนดเป้าหมายสามปีได้เนี่ยเนาะจะเป็นเป้าเชิง ปริมาณหรือคุณภาพก็สุดแล้วแต่ บางเรื่องมันทำได้บางเรื่องมันทำไม่ได้ มันได้แค่เพิ่มขึ้นลดลงอะไรอย่างเงี้ยหรือ maintain อะไรก็ว่าไป นี่คือเป้าโดยรวมนะ เวลาเราทำแผนเนี่ยเรามียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนวันนี้เป้าประสงค์เราเราจะทำโรงเรียนให้เป็นบ้านหลังที่สองใช่ไหมอ่ะ ในปีนี้เราจะขับเคลื่อนจุดเน้นของเราเป้าหมายของแต่ละโรงเนี่ยพี่คิดว่าไอ้ตอนที่คุณประเมินเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงสไลด์สุดท้ายคุณบอกผลการงานเสร็จคุณต้องวิเคราะห์นะว่าวันนี้ที่คุณเดินมาจากผลการดำเนินงานอะไรที่คุณมองเห็นโอกาสของคุณอะไรที่เป็นจุดแข็งของคุณโอกาสมันจะอยู่กับจุดแข็งโอกาสนี้เป็นเรื่องภายนอกสนับสนุนด้วยจุดแข็งนี่เป็นเรื่องของข้างในของคุณนะคุณเจอของคุณเองอะเนาะหรือมีข้อจำกัดบางอย่างอย่างเช่นเรื่องของ พี่ยกตัวอย่างเรื่องของอันเนี้ยตำแหน่งก็ว่างครูก็ไม่มานี่คือข้อจำกัดแต่เราไปจัดการไม่ได้ ข้อจำกัดมันอยู่นอกเหนือการจัดการของตัวเรา กับปัญหาภายในที่คุณจัดการคุณมีครูอยู่เท่านี้ นี่นี่ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมว่ามันต่างกันยังไงกับข้อจำกัดกับ ปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเห็นว่ามีปัญหาอยู่ในโรงเรียนแต่ปัญหาเนี้ยเราสามารถแก้หรือผ่อน ผ่อนให้มันมันมันคลี่คลายลงได้ จากสิ่งที่เราทำเราออกแบบ แล้วถามว่าเมื่อเรารู้ว่าเรามีโอกาสใหม่ๆอะไรใช่ไหม เรารู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไร เรารู้ว่ามันยังมีปัญหาแล้วอุปสรรคบางอย่างเนี่ยที่เราแก้ไม่ได้สมมุติบางอันเราอาจจะบอกไม่ใช่อุปสรรคเลยมันเป็นเป็นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ข้อจำกัดแต่เป็นอุปสรรคที่เรายังยังแก้คลี่คลายไม่หมด แล้วมันก็จะทำให้เราเห็นว่า แล้วเหลืออะไรล่ะที่เราจะต้องให้ความสำคัญต่อทิ้งท้ายตรงนี้มันก็จะมาต่อกับไอ้แนวที่เราวางเป้า เหมือนประเด็นสำคัญที่ปีหน้าเราจะแก้อะไรถ้ามีปัญหาจะแก้ไหมอะเรื่องนี้ เออถ้าเราแข็งอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปเติมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนึกออกไหม อันนี้ถามเลยนะเดี๋ยวระหว่างตอนจะปรับก็เดินถามพี่อู๊ดได้วิเคราะห์เนี่ยสไลด์เดียวเท่านั้นเอง เพื่อจะ list ออกมาหรือถ้าคุณบอกโอ้ไม่ได้เลยพิมพ์ต้อง คือคือทำให้สั้นมันยากเพราะคุณต้อง คุยกันให้ตกผลึกแล้วให้เหลือ keyword ที่สำคัญแล้วผอ.เข้าใจที่จะ present ได้เนาะเพราะฉะนั้นต้องทำงานร่วมกันระหว่างผอ.กับครูนะคะไม่ใช่ผอ.มาตรวจการบ้านนะผอ.ทำงานด้วยกันเนาะโอเค อ่ะเมื่อได้แล้วคุณก็จะมาบอกว่าอันนี้แหละเป้าการขับเคลื่อนงาน ถ้าขับเคลื่อนงานเราวางแผนอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างอย่างผลสัมฤทธิ์เนี่ยถามว่าใครๆก็อยาก อยากจะเกิน ค่าเฉลี่ยประเทศใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เราต้องยอมรับค่าเฉลี่ยประเทศมันยังต่ำกว่าครึ่งนึงอะ มันต่ำกว่าครึ่งนึงอะในแผนชาตินี่เขาก็เขียนว่าไอ้ค่าเฉลี่ยถ้าจะทำในเรื่องพวกนี้ผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันต้องเกิน above ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนาะ แต่เราจะไปถึงตรงนั้นไหมหรือเราจะเอาแค่นี้เป็น step by step คุณมีเวลาสามปี ถ้าจะเอาตรงนั้นเนี่ยมันก็ลงรายวิชาได้ถูกต้องไหมนี่ยกตัวแค่ตัวอย่างเองนะว่านี่คือเขาเรียกว่า ไม่ต้องไปอยู่กับอันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าคุณเอายุทธศาสตร์คุณบอกว่า ไฮไลท์ของปีหน้านี้คุณวางเป้าโดยรวมเป้าโดยรวมแล้วการที่เป้าคุณจะไปบรรลุ break down มาเป็นปะรายปีอย่างเช่นการจัดการข้อมูลเนี่ยสมมุติเริ่มมีการเก็บอันนี้บรรจุลงอันนี้ปีเดียวคุณอาจจะไม่เสร็จสมมุติอย่างเงี้ยปีแรกคุณจะดีไซน์ว่าอะไรเป้าของคุณเนี่ยมันเขียนอธิบายก็ได้มันไม่ต้องเป็นเป้าตัวเลขแบบปริมาณใช่ไหม อ่ะอย่างเงี้ยนะลองเขียนต้องเขียนมาก่อนใช่ไม่ใช่มันจะทำให้เราเห็นเนาะมันมันเขียนได้หลายอย่างเป้าเนี่ยจะเขียนคล้ายๆเป้าประสงค์ก็ยังได้ใช่ไหมเพราะมันอะไรมันรวมวัตถุประสงค์กับเป้าหมายเข้าไปด้วยกัน
นะ
แต่เราทำเป็นเป้าหมายก่อนเพื่อความชัดเจนนะคะ
หาได้อยู่ อื
ทีนี้เมื่อเป็นเป้าแบบนั้นน่ะ
หาได้เอาเสียเอาเสียอัพลงยูทูบ
มันคือเป้าโดยรวมว่าสามปีเราอยากไปบรรลุถึงตรงนั้นเพราะมันกำหนดง่าย
เพื่อเพื่อได้ใส่นะ
พอหนึ่งปีปีแรกหกเก้าคุณจะเอาอะไร
ยูทูบมันบ่จำกัดอยู่แล้วในยูทูบ
เจ็ดศูนย์คุณจะเอาอะไรเจ็ดหนึ่งคุณจะเอาอะไร
มันบ่จำกัดเราก็อัพขึ้นเรื่อยๆมันไม่เหมือน
นี่คือโดยรวม แล้วถามว่าลงไปถ้าคุณเอายุทธศาสตร์มาครอบมันจะเหมือนเดิม
ไลฟ์สดได้ บ่เราบันทึก
วันนั้นท่านบอกว่า
บันทึกแล้วก็อัพลง ยูทูบ
ที่เราคุยกันสี่สาห้าเครื่องมือเราเราประเมินมาหมดแล้วเราใช้เครื่องมือหลักๆในการขับเคลื่อนเพื่อไปตอบยุทธศาสตร์อย่าง
ดี รีเบิ่งได้รีเบิ่ง
Farm School นี่คือเครื่องมือหลักที่ตอบได้มากกว่าหนึ่งยุทธศาสตร์ถูกต้องไหม ซึ่งถามว่ามันเป็นคำว่า flagship เนี่ย พี่ไม่รู้ว่าโรงเรียนเข้าใจยังไงพี่วุฒิอธิบายหน่อยดิถ้าเป็นสภาพัฒน์เนี่ยเวลาบอกว่า flagship เนี่ยมันคืออะไร
ญาตครับเอ่อสมมุติว่า flagship เนี่ยสมมุติว่า เรามีโครงการอยู่สมมุติในแผนงานของของโรงเรียนเราจะทำสักสิบโครงการนะครับแต่ว่า flagship คือโครงการที่มันสำคัญจริงๆเป็น critical จริงๆที่มันต้องทำนะครับ
Flagship ก็คือเรือธง
อย่าง ผมไม่รู้ว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยสมมติอาจจะมองว่า flagship ของโรงเรียนนี่คือ
เออ เรือธง flagship
การที่มีข้อมูลการนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็การจัดการข้อมูลนั้นคือ flagship ของโรงเรียนนั่นคือ flagship ของโรงเรียนนะครับหรือถ้าอย่างบางโรงเรียนบอกว่า flagship โรงเรียนคือว่าการที่ต้องเอ่ออบรมคุณครูอัปเกรดคุณครูให้ได้ตามมาตรฐานก่อนนี่คือ flagship ของโรงเรียนก็ก็คือ flagship ของโรงเรียนนะครับแต่ว่ามันคืออันที่มันสำคัญและมันต้องทำนะครับ ที่เหลือก็คืองานปกตินะครับไม่ไม่ไม่เน้นแต่ว่าอันนี้คือ ขาดไม่ได้เป็นยุทธศาสตร์แล้วกันครับเป็นเรื่องที่มันสำคัญจำเป็นต้องทำ
พี่อุ้ยก็ใช้คำว่าสำคัญและจำเป็นต้องทำแล้วทำไมรู้อ่ะ ก็คุณวิเคราะห์มาแล้วไงเมื่อกี้ผลการดำเนินงานวิเคราะห์มาเห็นจุดแข็งจุดอ่อนเห็นโอกาสข้อจำกัดของคุณประเมินมาแล้วว่าตายแล้วถ้าไม่ทำอันนี้ตายแน่แต่ว่าไอ้ flagship เนี่ยชื่อมันบอกนะเรือธงเนี่ยนะธง เออมันเป็นหัวใจที่มันเหมือนว่าคุณทำอันเนี้ย flagship เนี่ยมันแปลกนะมันไม่ใช่ทำหนึ่งได้หนึ่ง ใช่ไหมพี่อุ๊ดมันไม่ใช่ทำหนึ่งได้หนึ่งอ่าอธิบายตรงนี้หน่อย
คือบางทีเนี่ย flagship เนี่ยสมมติว่าผมยกตัวอย่างนะสมมติว่าอย่าง flagship ของโรงเรียนของคุณคือการทำข้อมูล พอทำข้อมูลปุ๊บมันสามารถเอาข้อมูลมา analyze มาทำเป็นแผนเป็นตอบโจทย์ต่างๆแล้วอย่างมันมันจะมันกระทบไปกับทุกๆอย่างเลยแต่ว่าอันเนี้ยถ้ามันไม่เริ่มก่อนมันมันมันอันอื่นมันทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแต่โรงเรียนคงต้องดูเองว่า flagship ของแต่โรงเรียนเนี่ยคืออะไรตรงนี้ผมตอบแทนไม่ได้ครับ
ใช่แต่ว่าอันนึงเนี่ย คือคือความหมายเนี่ยมันไม่ได้ที่พี่ใช้คำว่าไม่ใช่หนึ่งได้หนึ่งเราใช้เวลาอันนี้เยอะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นการอธิบายให้กับทุกโรงเรียนแล้วเดี๋ยวโรงอื่นจะไปเร็วแล้วนะจะไม่อธิบายแบบนี้แล้วนะถือว่าได้อธิบายไปไปเยอะทีเดียวสำหรับทุกโรงในการที่จะปรับคุณต้องคิดตามแล้วเออแล้วที่เราทำมามันมันต้องปรับอะไรประมาณไหนนะน้ำหนักต้องปรับตรงไหน เออสิ่งที่พี่อุ๊ดพูดเนี่ยว่า flagship เนี่ยมันมันเออแล้วก็พี่บอกว่าไม่ใช่ทำหนึ่งได้หนึ่งมันหมายถึงว่าพอมันทำเนี่ยมันมีผลกันอื่นด้วย นะมันมีผลกันอื่นด้วย เนาะแต่อย่างของคุณเนี่ยโชคดีไม่ต้องไปคิดเองเพราะว่าวันนั้นเราประชุมกัน ใช่เปล่าที่เรามาเตรียมกันน่ะแล้วท่านองค์ก็มาแล้วท่านก็บอกว่าไอ้นี่แหละก็ทั้งหมดเนี่ยสามสี่เรื่องเนี่ยมันคือ flagship สำคัญที่พวกคุณต้องทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นแต่ทำยังไงก็ตามคุณก็ต้องยึดโยงกับยุทธศาสตร์เช่นถ้าคุณจะเอา flagship เรื่อง เอ่อ Farm School เป็นตัวตั้ง เรื่องนี้เลยว่าปีนี้แล้วคุณจะอธิบายรายละเอียดว่าคุณจะเน้นอะไรยังไงแค่ไหนใช่ไหม คุณก็บอกเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้ flagship เนี่ยมันไปตอบเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อะไรล่ะก็คุณบอกว่าสามยุทธศาสตร์ เนาะบางอันอาจจะสี่ยุทธศาสตร์ด้วยซ้ำ นะไม่รู้อันนี้แล้วแต่คุณอย่างนี้เป็นต้นเนาะ มันอาจจะทำได้ง่ายกว่านะในการนำเสนอพี่ก็ฝากไปคิดแต่ถามว่า เอ้ยถ้าเราว่าบังคับเหรอว่าทุกคนต้องทำอย่างนี้เขาอยากจะทำเป็นยุทธศาสตร์สุดแล้วแต่คุณเลยเนาะอันนี้สุดแล้วแต่ในที่สุดคุณจะตัดสินใจยังไงแต่คุณจะต้อง present ออกมาให้เห็นว่า ว่า อันนี้แหละมันคือหัวใจทีเนี้ยมัน present ได้ไหมล่ะแบบที่พี่อธิบายเนี่ยเนาะถ้าคุณ present ได้ก็สุดแล้วแต่แต่เท่าที่พี่ดูมันไม่ได้อะมันไม่ตอบมันไม่ตอบ ทีเนี้ยอ่ะพอมา flagship เนี่ยไปวางเป้าของเช่นถ้าคุณจะทำ farm Farm School เนี่ยคุณวางเป้าของมันได้ไหมสามปีนี้คุณจะใช้เครื่องมือเนี้ยแบบไหน ใช้กับอะไรบ้าง หนึ่งเรื่องฐานเนี่ยทุกคนพ้นหรือยัง ไม่ค่อยแน่ใจนะบางโรงอาจจะยังไม่ค่อยพ้นเรื่องความสมบูรณ์ของฐานนะ ไอเนี่ยฐานพื้นฐานที่ควรจะมีหกฐานเนี่ยมียัง อ่ะถ้าไม่มีจะปรับปรุงฐานไหม อ่ะ ครอบครัวคละชั้นได้ทำหรือยังต่อเนื่องไหมหรือว่าทำแค่อาทิตย์หนึ่ง มีอยู่สองชั่วโมง ที่เหลือภารโรงที่เหลือครูเสาร์อาทิตย์ไม่มี ไม่รู้อันเนี้ย เนาะ ซึ่งปกติ มันไม่ใช่เนาะเครื่องมือเนี้ยไปดูที่บ้านหนองแก้วดิเสาร์อาทิตย์เด็กก็ยังคงอยากมา ยังคงมีความอยากมา แล้วเราปีเนี้ย เราพูดกันเรื่องใบงานมาตรฐานจำได้ไหมคราวที่แล้วอาจารย์โจ้มาให้ดูว่าใบงานมาตรฐานเนี่ยอาจารย์โจ้จะออกแบบแล้วก็ให้เราลงไปทดสอบแต่เราต้องเราถามว่าเราต้องรอไหมต้องรออาจารย์โจ้ไหมไม่ต้องรอ เราอาจจะไม่ได้เรียกใบงานมาตรฐานของเราแต่เราบอกว่าเราพร้อมว่าเราอยู่ระดับไหนอ่ะเราไปเชื่อมโยงกับวิชาหรือยังถ้าเราบอกยังยังไม่ได้ไปอ่ะคุณจะกระโดดทีเดียวมาโครงงานเลยได้ไหมไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกเลยนะ เพราะว่าถ้าว่าคุณทำแบบก้าวกระโดดจนเด็กก็จะไม่รู้ละเพราะลำพังป หกอ่ะ มันยังไม่มีใช่เปล่าโครงงานเนี่ยมันยังไม่มีมันเข้าขึ้นไประดับมัธยมมัธยมอาจจะทำได้เนาะมัธยมอาจจะต้องคิดใหม่ บางโรงเรียนมัธยมบอกว่าไม่ใช้หรอกเครื่องมือฟาร์มสกูลใช้อย่างอื่นสุดแล้วแต่อันนี้เนาะ ไม่ได้บังคับว่าแต่มันพิสูจน์มาแล้วว่าฟาร์มสกูลเนี่ยกับโรงเรียนประถมเหมาะมาก ต้องไหมอ่าโรงเรียนขยายโอกาส ทำได้ระดับหนึ่งไม่ว่ากันโรงเรียนมัธยมโดยเฉพาะคุณแก้ววิทยาคารเขามี character อีกแบบหนึ่งเขาก็จะไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ไม่ว่ากันนะคะแต่วิธีการเสนอเนี่ย เป้าหมายเนี่ยหนึ่งเป้าโดยรวมสองถ้าเป็น flagship นั้นๆเป้าของ flagship นั้นๆจะมองถึงสามปีไหม มองได้หมดนะเพราะว่ามันไม่ได้จบปีเดียวแต่ไฮไลท์สำคัญหกเก้าจะเน้นอะไร หกเก้าเนี่ยจะเน้นอะไร เพราะว่าฟาร์มสกูลเนี่ยมันไปถึงบูรณาการละถูกป่ะคุณต้องไปขบเองว่าคุณจะไปถึงระดับไหน เนาะ วิชาอะไรคุณต้องคุณมันต้องออกวิชาเลยนะ ที่คุณสามารถทำได้ โดยดูอะไรอ่ะหนึ่งครูที่คุณมีถูกว่า ความร่วมมือครูเอ่ยอะไรเอ่ยมันมันสัมพันธ์กันหมดนะคุณไม่มีครูคุณจะไปทำวิทยาศาสตร์คุณไม่มีครูคิดเลย คุณจะเอาครูภาษาไทยไปทำอย่างเงี้ยมันจะได้หรอพี่ไม่รู้ถูกปะ คุณจะเริ่มอะไรไม่ได้แปลว่ามีสี่สาเอ่อวิเอ่อสี่สาระหลัก แล้วคุณต้องเริ่มมันทั้งสี่สาระไม่ใช่ เอาความพร้อมของโรงเรียน เป็นที่ตั้งเพราะว่าเราวิเคราะห์มาแล้วว่าโรงเรียนเราพร้อมขนาดนี้ เนาะ ทำคู่กันได้ไหม ในระดับสองระดับไปด้วยกันคนละชั้นชั้นนี้วันนี้อีกชั้นหนึ่งเราเริ่มพื้นฐานระดับแล้วกระโดดไป ได้อาจารย์โจ้บอกได้ ก็ต้องคุณก็ต้องวิเคราะห์ชี้ไปดูได้เนาะพัฒนาครูแต่ละโรง โจทย์ความต้องการในการพัฒนาทักษะครูอาจจะไม่เหมือนกันถูกไหมราชภัฏก็จะจัดอะไรให้เนี่ยเขาจัดอะไรที่มันรวมๆแล้วเกิดประโยชน์แต่